ในโลกของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชั้นสูง มีเพียงไม่กี่ชื่อที่ถูกกล่าวถึงด้วยความเคารพและความชื่นชม Rémy Martin ก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ จุดเริ่มต้นของ Rémy Martin เกิดขึ้นในปี 1724 Rémy Martin เนี่ยคือหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ที่เลือกใช้เฉพาะองุ่นจากเขตปลูกระดับ Grande Champagne และ Petite Champagne เท่านั้น ความพิเศษขององุ่นที่นี่คือ เขาจะปลูกบนดินหินปูน ซึ่งขึ้นชื่อว่าให้รสชาติที่ลึกและซับซ้อนที่สุดในแคว้นคอนญัก แต่สิ่งที่ทำให้ Rémy Martin แตกต่างจากคอนญักทั่วไปไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียง แต่อยู่ที่ความพิถีพิถันในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกพันธุ์องุ่น การกลั่นด้วยหม้อทองแดง พร้อมตะกอนยีสต์ ไปจนถึงการบ่มในถังไม้โอ๊กฝรั่งเศสที่มีอายุหลายสิบปี เบื้องหลังความหอมอบอวลในแก้วคอนญัก คือศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน และศิลป์ที่สืบทอดกันมานานกว่า 3 ศตวรรษ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกขั้นตอนของการสร้างสรรค์คอนญักระดับโลกของ Rémy Martin จากไร่องุ่นสู่ถังไม้ และสุดท้ายสู่แก้วของคุณค่ะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ก่อนอื่นเราคงจะต้องมาพูดถึงกันเรื่องของเขตปลูกองุ่นก่อนเลย เพราะมันถือเป็นหัวใจสำคัญของการผลิตคอนญักคุณภาพระดับโลก องุ่นที่ Rémy Martin ใช้จะมาจากเขต Grande Champagne และ Petite Champagne ค่ะ ซึ่ง Rémy Martin เป็นหนึ่งในไม่กี่แบรนด์ที่ผลิตเฉพาะคอนญักประเภท Fine Champagne cognac เท่านั้น คำถามที่น่าสนใจคือ Fine Champagne cognac คืออะไร อธิบายง่ายๆคือมันทำมาจากองุ่นที่มาจากพื้นที่ Grande Champagne และ Petite Champagne ผสมกัน ซึ่งทั้ง Grande Champagne และ Petite Champagne เป็นพื้นที่ที่ปลูกองุ่นได้คุณภาพมาตรฐานที่เหมาะจะมาใช้ในการผลิตบรั่นดีค่ะ ทั้งสองเขตนี้เป็นเขตควบคุมที่ได้รับการจัดอันดับว่ามีดินและภูมิอากาศที่ดีที่สุดในแคว้นคอนญักเลย ดินที่นี่ส่วนใหญ่เป็นหินปูนสีขาว เก็บน้ำได้ดีในฤดูแล้ง ระบายน้ำได้ดีในฤดูฝน มีแสงแดดอบอุ่นแต่ไม่ร้อนจัด ทำให้องุ่นเจริญเติบโตช้า ให้กรดสูงและน้ำตาลต่ำ เหมาะกับการกลั่นเพื่อให้ได้ eaux-de-vie ที่มีกลิ่นหอมและซับซ้อนในการบ่ม Rémy Martin เลือกใช้องุ่นจากไร่องุ่นมากกว่า 900 แห่ง ในเขตพื้นที่เหล่านี้ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างละเอียด พันธุ์องุ่นอูนิบรอง เป็นพันธุ์องุ่นหลักในการผลิตคอนญักถึง 98% ของทั้งภูมิภาค มีความเป็นกรดสูงมากและให้ alcohol ต่ำ เหมาะกับการหมักและกลั่น เพราะจะได้ eaux-de-vie ที่สะอาด สดชื่น และมีศักยภาพในการบ่มยาวนาน จุดเด่นขององุ่นพันธุ์นี้จะมีรสชาติค่อนข้างจืดเมื่อดื่มเป็นไวน์ แต่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการนำไปกลั่นค่ะ Rémy Martin ร่วมมือกับกลุ่มเกษตรกรที่เรียกว่าอาลียองฟินชองปาน เป็นพันธมิตรเกษตรกรที่ปลูกองุ่นในเขตกรองและเปอติชองปานเท่านั้น เพื่อให้ Rémy Martin ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและควบคุมมาตรฐานได้สม่ำเสมอ กระบวนการเก็บเกี่ยวส่วนใหญ่ยังใช้แรงงานคน เพราะเขาต้องการให้คนคัดเลือกองุ่นที่สุกพอดี ไม่ช้ำ และให้ความเป็นกรดสูงตามที่ต้องการค่ะ หยุดก่อน รู้หรือเปล่า วันนี้ Al Society มีช่องทางการขายสินค้าแล้วนะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูสินค้าที่แอดปักตะกร้าไว้ได้นะคะ ส่วนในคอมเมนต์ที่แอดปักหมุดไว้จะเป็นช่องทางการขายสินค้าของช่อง Al Society โดยเฉพาะ ตอนนี้มีทั้งแก้ว Al Society พวงกุญแจที่เปิดขวดแบบพกพา แล้วก็เสื้อยืด Al Society อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขั้นตอนการกลั่นของ Rémy Martin ใช้วิธีดั้งเดิมแบบ Double Distillation หรือการกลั่น2ครั้งในหม้อต้มแบบ Charentais Copper Still ที่เป็นเอกลักษณ์ เขาจะนำองุ่นพันธุ์อูนีบรองมาหมักเป็นไวน์ขาว รสชาติไวน์นี้จะเปรี้ยวจัดไม่อร่อยเหมือนดื่มแบบปกติ แต่จะเหมาะสำหรับการกลั่นมากกว่าค่ะ ในกระบวนการเนี่ย Rémy Martin จะไม่กรองกากยีสต์ออก เรียกว่าการกลั่นพร้อมตะกอนยีสต์จะช่วยเพิ่มกลิ่นและเนื้อสัมผัสให้ spirit นั่นแหละค่ะ โดยการกลั่นรอบที่ 1 จะได้ของเหลวที่ชื่อว่า Blue Yeast มีความเข้ม alcohol ประมาณ 28-30% แต่มันจะยังไม่ใส ไม่หอม ต้องกลั่นอีกครั้งค่ะ รอบที่ 2 เขาจะแยก spirit เป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือหัว แรงเกินไป ตัดทิ้ง ส่วนที่ 2 คือหาง จางเกินไป ตัดทิ้ง แต่ส่วนที่จะเก็บไว้ก็คือส่วนกลาง หรือที่เรียกว่าหัวใจ ที่เขาใช้เฉพาะส่วนนี้ เพราะมันจะมีกลิ่นดี รสกลมกล่อม และเหมาะสำหรับการบ่มที่สุดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำกลั่นที่เรียกว่า eaux-de-vie แปลตรงตัวว่าน้ำแห่งชีวิต เป็นเหล้ากลั่นใสๆที่มีกลิ่นหอมคล้ายผลไม้ ดอกไม้ วานิลา ความแรง alcohol ประมาณ 68-72% แต่ยังดื่มไม่ได้นะคะ ต้องบ่มก่อน ถังไม้โอ๊กที่ใช้จะเป็นลีมูแซงโอ๊กซึ่งเป็นไม้โอ๊กจากป่าลีมูแซงทางตอนกลางของฝรั่งเศส ไม้โอ๊กชนิดนี้ตัวเนื้อไม้จะมีความพรุนสูง อากาศเข้าออกได้ดี เหมาะกับการบ่มยาวนาน ให้กลิ่นวานิลา อัลมอนด์ วูดดี้ และเครื่องเทศแบบละเอียด บ่มแล้วจะได้สีน้ำตาลทอง น้ำตาลเข้ม ทองแดง ตามอายุค่ะ จุดเด่นของถังลีมูแซงโอ๊กจะทำให้คอนญักมีกลิ่นหอมฟุ้งแบบอบอุ่น ช่วยสร้างโครงสร้างรสชาติให้คอนญักแน่นและนุ่มลึก Rémy Martin ใช้การบ่มนานกว่ามาตรฐานขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด โดยแต่ละรุ่นจะมีช่วงเวลาการบ่มต่างกัน เช่น Rémy Martin VSOP บ่มเฉลี่ย 4-12 ปี กลิ่นหอมดอกไม้ วานิลา ลูกพีช รสชาตินุ่ม มีความสดชื่น Rémy Martin XO บ่มเฉลี่ย 10-37 ปี มีกลิ่นลูกพรุนโดดเด่น นุ่มลึก ยาวนาน และตัว Louis XIII ตัวนี้จะบ่มยาวนานที่สุดคือ 40-100 ปี ใช้ eaux-de-vie หลายร้อยชนิดมา blend รวมกัน บ่มในถังพิเศษที่เรียกว่าเตียซอง ที่เป็นถังไม้เก่าหายากค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการบ่มคือ alcohol บางส่วนระเหยไป เรียกว่า Angel Share แต่ยิ่งบ่มนานตัว spirit ก็จะยิ่งนุ่ม แต่ก็จะสูญเสียน้ำเหล้าไปมากเช่นกันค่ะ ตอนบ่มเนี่ยรสชาติจะซึมเข้าไม้ และไม้ซึมเข้า spirit ทำให้ตัว spirit มีกลิ่นหอมจากไม้โอ๊กเช่นวานิลา ชะเอม และเปลือกไม้ค่ะ สีของคอนญักจะค่อยๆเข้มขึ้นจากสีใส ทอง อำพัน และทองแดงค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการ blend โดยการ blend นี้เขาจะใช้คนที่เรียกว่า Cellar Master เขาคือผู้รับผิดชอบการคัดเลือก ผสม และควบคุมคุณภาพให้นิ่งเหมือนกันทุกขวด คนเป็น Cellar Master มีหน้าที่ 1. ชิม eaux-de-vie หลายพันตัวอย่างจากการกลั่นหลายปี 2. คัดเลือกเฉพาะตัวที่มีศักยภาพในการพัฒนาและเข้ากันได้ดี 3. ผสม eaux-de-vie หลายรุ่น หลายปีเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้คอนญักที่มีกลิ่น รส และ character ตรงตามรุ่นนั้นๆ เพราะคนเป็น Cellar Master จะต้องเข้าใจโครงสร้างเคมีของแต่ละ eaux-de-vie รู้ว่าส่วนผสมไหนจะเข้ากัน และ aging ต่อไปจะพัฒนาไปทางใด เขาจะใช้จมูกและลิ้นในการจดจำ และผสมรสชาติแบบที่เครื่องมือวัดไม่สามารถทำได้ ต้องมีลายเซ็นของแบรนด์ในทุกขวด กลิ่นโปรไฟล์ต้องคงเดิมเสมอค่ะ เหตุผลที่ Rémy Martin เป็นสัญลักษณ์ของ fine cognac ก็เพราะ Rémy Martin ไม่เพียงแต่ทำตามมาตรฐาน แต่เขาเป็นผู้สร้างมาตรฐานขึ้นมาเอง ทุกหยดของ Rémy Martin คือผลลัพธ์ของการเลือกสรรจากดินแดนที่ดีที่สุด องุ่นที่ดีที่สุด การกลั่นที่ประณีตที่สุด และการบ่มที่ยาวนานอย่างไร้การเร่งรีบ มันไม่ใช่ความหรูหราในแง่ของราคา แต่คือความหรูหราในความใส่ใจในรายละเอียดเล็กที่สุด ตั้งแต่รากองุ่นจนถึงขอบแก้ว และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ Rémy Martin ไม่ใช่แค่แบรนด์ แต่เป็นสัญลักษณ์ของ fine cognac ที่แท้จริง หากวันหนึ่งคุณยกแก้วคอนญักขึ้นจิบ จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ดื่มเหล้า แต่กำลังสัมผัสเรื่องเล่ากว่า 300 ปี ที่กลั่นมาจากกาลเวลานะคะ เอาล่ะ แอร์คิดว่าวันนี้เราคงเห็นกรรมวิธีการผลิตของ Rémy Martin กันไปแล้ว ใครที่ขอให้แอร์ทำคลิปนี้ อย่าลืมมารายงานตัวด้วยนะคะ ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันด้วย ส่วนวันนี้แอร์คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ